สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตอนนี้เป็นรอกมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบรนด์ของ OLYMPIC ครับ OLYMPIC รุ่น LX 2500 นะครับ ก็ spool เป็นโลหะนะครับส่วนตัว body เป็น โลหะเช่นเดียวกันครับ ขนาดก็ประมาณเบอร์ ประมาณนะครับประมาณเบอร์ 4,000 ครับ 4,000 เบอร์ปัจจุบันครับสภาพโดยรวมใช้งานได้ตามปกตินะครับสภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่ มีริ้วรอย เล็กน้อยครับ เดี๋ยวให้ดูริ้วรอยนะครับ Make in Japan นะครับผลิตที่ญี่ปุ่น แขนพับเก็บได้ตามปกตินะครับ หมุนสลับซ้ายขวาได้ครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ เป็นรอก โบราณครับรอกสะสม ที่หมุนเดินหน้าจะมีเสียงกันกลับแบบนี้ครับ กันกลับทำงานปกตินะครับ หมุนลื่นเลยครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกเด้งดีครับ เปิด ปิดได้ครับ เดี๋ยว ติดตัวนี้ เปิดปิดครับ คลิกเสียง คลิกเสียงดังนะครับ การจุสาย นี่ครับตามที่เห็นนะครับ รอบอยู่ที่ 4.56 ต่อ 1 นะครับ ดูฝาไม่แตกไม่ร้าวครับ ข้างในเป็นเกลียวโลหะครับ สปูน สปูลกลมสวยครับ แกนก็ไม่คดไม่งอครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคราบจาระบีครับเหลืองๆเช็ดออกได้ครับ ครับใครสนใจตัวนี้ก็เข้ามาดูรายละเอียดในเพจได้นะครับทักแชทสอบถามได้ครับ